สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มานี่ครับผม วันนี้งดขายบอนสีเนาะ <laughs> ขายมาหลายวันแล้วล่ะ พอดีพรุ่งนี้มีงานนะครับเนาะมีงานขึ้นบ้านใหม่ของน้านะครับ น้องสาวของแม่นะครับ ขึ้นบ้านใหม่ ผมก็ต้องไปช่วยเขาในการขนโต๊ะขนเต็นท์นะครับ ขน พวกอุปกรณ์ครัวอะไรแบบนี้ครับเนาะเวลาเราอยู่บ้านนอกก็แบบนี้แหละ ก็เราจะไม่ได้ทำอาหารสำเร็จไม่มีโต๊ะจีนนะครับ <laughs> ก็จะเป็นช่วยกันทำอาหารแล้วก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับ ตื่นแต่เช้าเลยต้องไปช่วยเขาขนโต๊ะขนเต็นท์นะครับเนาะก็เลยหยุดขายไปก่อนนะครับ หยุดขายไป เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้แพ็คนะครับ เลยวันนี้เลยเอาบอนสีมาให้ดูนะครับ ว่าช่วงนี้บอนสีเขาแบบออกลูกออกหลานน่ะ <laughs> นี่ โดยเฉพาะมณีล้อมเพชรต้นนี้ นี่ มีลูกนะครับ มีลูก2ต้นนะครับเนาะเขาไม่ค่อยด่างนะครับมณีล้อมเพชรต้นนี้ แล้วก็มีลูกอยู่2ต้นแต่ลูกเขาด่างอยู่นะ อยู่นั่น1ต้นนี่1ต้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเลกาซี่นะครับเนาะ เลกาซี่นี่ป้ายเขียวเห็นไหม ออกลูกแล้วด้วย <laughs> นั่นไง <laughs> ลูกเลกาซี่นะครับ เนาะ แต่ลูกเขาป้ายขาวอะ <laughs> แต่แม่เขาป้ายเขียว ยังไงนะครับเนาะก็วันนี้ก็มาเดินชมบอนสีกันนะครับ เดี๋ยวผมต้อง อุ้ยนี่ชายชนสวยเนาะ เดี๋ยวเราต้องแบบ ยังไงอะ ตัดใบเลาะใบทิ้งบ้างนะครับ ต้นไหนที่โตขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเลาะใบทิ้งบ้าง ตอนนี้ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ดูบอนสีจะชอบเป็นพิเศษนะครับ อันนี้เป็นกระบี่นายร้อยนะครับ ดูด่างสวยเนาะ ก็บอนสีก็จะชอบเป็นพิเศษ ก็จะโตไวเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็อีกาแดง อีกาแดงของท่านที่ได้จากเบิดชัยไปเป็นไงบ้างนะครับ โตขึ้นหรือยังนะครับ บูอันนี้ก็เนาะออก ยังไม่ออกหน่อนะครับ ดารานพรัตน์นะครับเนาะผมก็มาส่องแบบนี้แหละ แต่อันนี้ดูโคตรเผือกเลย <laughs> รัตนรุ่งโรจน์นะครับ ไม่น่ารอด <laughs> อันนี้ก็อีกาแดงนะครับ ท่านที่ได้ไปของเบิดชัยจากสวนเบิดชัยไปเป็นไงบ้าง โตหรือยังนะครับเนาะอีกาแดงนะครับ อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับ ก็จะโตยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นสีแดงเนาะสำหรับอีกาแดงนะครับ ใบหอกนะครับ ยาวสวย นี่ก็ลูกไม้แล้วก็เป็นรักเอยนะครับ หน่อออกเต็มเลยเห็นไหมทุกท่าน นี่ก็เป็นมหาชัย นะครับ ก็นี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งตู้แม่พันธุ์นี่ ตู้แม่พันธุ์นะครับเขาก็ออกลูกให้ละ เดี๋ยวเราก็รอแยกอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับการเลี้ยงบอนสีก็สนุกนะครับบอนนอกตู้ก็มีนะครับ นี่ อู้ทศกัณฐ์อันนี้ใบสวยเลยนะครับ นี่ครับ ก็อยากจะขายอยู่นะทศกัณฐ์ต้นนี้แต่ต้นมันใหญ่สูงนะครับ ถ้าจะขายต้องถอนขายทั้งหัวนะครับเนาะทศกัณฐ์ สวยครับนี่บอนเก่านะครับทศกัณฐ์เลี้ยงนอกตู้สวยอะ ทศกัณฐ์นี่เราเอาเลี้ยงนอกตู้อะสวยเนาะทุกท่านเนาะ นี่ครับ ช่วงนี้กระแสบอนเก่ากำลังมาแรงเลยโดยเฉพาะชมพูทวีปโอ้โห <laughs> เป็นกระแสนะครับชมพูทวีป ของผมก็มีอยู่นะครับเนาะแต่อยู่นอกตู้ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเข้าตู้แล้วล่ะบอนสีของผมก็มีน้อยมากนะครับบางครั้งก็ จำหน่ายได้แบบไม่ทั่วถึงท่านไหนที่แบบ ได้บอนสีของผมไม่ทั่วถึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตู้อื่นกันบ้าง
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้กันบ้างนะครับโอ้วันนี้แดดแบบสวยงามมากนะครับแดดดีมาก อันนี้เป็น มณีมรกตเนาะดู โอ้โห หน่อนี้สวยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเอาน้องไปแยกหน่อนะครับดูหน่อเขาออกเต็มเลยทุกท่านดู แต่หน่อนี้สวยเลยมณีมรกตเนาะ ดูครับเหมือนจะมีหนอนมากินด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะทำการเอาไปแยกหน่อเขานะครับเนาะว่างๆก่อนนะครับ นี่ครับบอนสีผมก็เริ่มแออัดแล้วทุกท่านดู โอ้ นี่ครับ โอ้โหดูครับดูครับ มันแออัดละ <laughs> อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์หรือสาวอันนี้สาวนครชัยศรีนะครับกำลังสวยเนาะ เนี่ยครับบอนสีก็เลี้ยงกันสนุกครับหน้านี้บอนสีแบบโตขึ้นมานี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับดู เทพอักษราอะไรก็มีนะครับเนาะก็เก็บบอนเก่าๆไว้นะครับเดี๋ยวเปิดก่อน นี่ครับ นี่ มีทั้งลูกไม้นะครับนี่เป็นราศีเมษเนาะราศีเมษ อันนี้ก็มณีล้อมเพชรนะครับดูด่างสวย ด่างจัดเกินนะครับเนาะ <laughs> ด่างจัดเกินก็ไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับดูเกาะเกร็ดแม่พันธุ์นะครับ นี่ก็ เอาเลี้ยงไว้ สวยๆนะครับเนาะก็บอนเก่าก็ยังพอมีอยู่นะครับ นี่เป็นเบอร์อันบอนสีของผมนะครับที่สวน <laughs> ดู เพชรสุวรรณโชตินะครับดูลูกเขาสวยมาก เดี๋ยวเอาไว้แยกลูกเขานะครับเนาะ ก็ด่างไม่ค่อยเยอะแต่ผ่ามา น่าจะดีนะครับเนาะ ถ้าด่างเยอะๆนี่ไม่ไหว เดี๋ยวจะพาไปดู มีคนถามเมืองเกาะเกร็ดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมืองเกาะเกร็ดกันที่ผมผ่าไว้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูครับทุกท่าน บอนสีเมืองเกาะเกร็ด <laughs> ผ่าไว้ตั้งแต่วันที่ 27 เดือน 2 นะครับเนาะ เดือนกุมภาพันธ์ มาดูกัน ดูผลงาน นี่ <laughs> เผือกนะครับเนาะ <laughs> เผือกทั้งนั้นดูครับ โอ้โห ไม่รอดนะครับเนาะ เนี่ยครับ ผมถึงบอกว่าบอนสีทำยาก นี่ มีสวยแค่ไม่กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาลงกระถาง นอกนั้นเผือกหมดเลยนะครับ ตายแล้ว <laughs> นี่แหละครับเนาะ ทำบอนสีอ่ะ ดูเถอะครับ ยากนะครับ แล้วราคาผมก็มาขายถูกๆ นี่มีสวยอยู่ต้นเดียว นอกนั้นเผือกหมดเลย <laughs> เรียบร้อย <laughs> มีเขียวบ้างเผือกบ้างนะครับ เนี่ยครับ บอนสีเมืองเกาะเกร็ด ที่ผมบอกว่า เอ้ย มันก็ทำยากนะครับเนาะ ทำยาก นี่บางอันก็เขียวนะครับเนาะ กว่าจะงอกก็นานนะครับ ทำยากด้วย งอกมาก็เผือก <laughs> เผือกแบบนี้มันไม่รอดหรอกครับ เนี่ยเอาไปเลี้ยงก็ไม่รอดนะครับเนาะ เอาลงกระถางไว้ถ้าออกมาสัก 3-4 ใบแล้วยังขาวอยู่นี่ไม่รอดนะครับ เดี๋ยวน้องเขาก็ค่อยๆตายไปเองนะครับเนาะ นี่แหละครับ <laughs> ทำบอนสียากนะทุกท่าน กว่าจะได้ต้นสวยๆผ่าเยอะๆแบบเนี้ย ได้สวยๆแค่ไม่กี่ต้นเห็นไหม เนี่ยครับเนาะ <laughs> แล้วผมก็ขายถูกด้วย <laughs> นี่แหละครับการทำบอนสี เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลาไปก่อน ไม่มีอะไรนะครับเนาะ ไม่มีอะไรมาก พาชมบอนสีดีกว่า พอดีวันนี้งดขายบอนสีไปก่อนนะครับ เอาละครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีลากันไปก่อน สวัสดีครับ